นี่นะคะ ฟักทองสเปน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแต่ดิฉันเคยค่ะไปอยู่ในสวนผักนะคะ อ่าที่สเปนนะคะ <laughs> มื้อนี้นะคะ อัน นี่แหละนะคะ มาเฮ็ดร่วงผักค่ะพี่น้องหญ้าก็ขึ้นไล่นะคะเมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้นะคะที่ดินนะคะชื้มฉ่ำค่ะพี่น้อง มาเด้อนะคะมาตรูดบจุมกระมุมสเรนนะคะ <laughs> หลังจากปุ้ยนะคะเฮ็ดเวียกปุ้ยแล้วปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิง ผักนะคะหลายคนถามมาตอนนี้ผักไทยในสวนปุ๋ยมีอีหยังแหน่นะคะปุ๋ยก็จะถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะถางหญ้าถางหญ้าเฮ็ดร่วงผัก ทำทางนู้นเสร็จแล้วมาทำทางนี้ ข้าวโพดไทยค่ะพี่น้องนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ เป็นข้าวโพดหวานรอดอยู่ต้นเดียวนั่นแหละนะคะ <laughs> สูงนะคะ สูงกว่าหมู่ นี่นะคะ ดูนะคะ มันสูงสูงกว่าหมู่ค่ะนะคะต้นหนึ่งนี่นะคะ ดูนะคะ มันเหมือนจะมีฝักอยู่ตั้งสี่ฝักค่ะ มันออกมาแล้วนี่จะง่อยจะง่อยนี่นะคะ เรามาเดินดูผักกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนี่นะคะ ฟักทองกำลังงามงามค่ะยอดบางงามเลยค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะมียอดฟักทองแล้วก็ฟักน้ำเต้านะคะ เรามาดู นี่นะคะหน่วย นี่นะคะ บักแตงกัวนะคะ อืม นี่บักแตงกัว อยู่ในดงฟักน้ำเต้า เห็นไหม ยอดฟักทองกำลังงามงาม ก็มะระนะคะ ปุ๋ยอันได้ เมล็ดพันธุ์มานะคะ ปุ๋ยก็ลองเพาะนะคะ มันก็ขึ้นนะคะ ทั้งหมดสี่ต้น เพราะว่า อ่า มันมีเมล็ดไม่เยอะนะคะ ปุ๋ยก็ลองแค่ นิดหน่อย อยากรู้ว่าเมล็ดใช้ได้ไหมนะคะ เห็นไหมนะนะคะ ซูมเบิ่งชัดๆค่ะนะคะ เห็นบ่ ยอดไอ้ต้นมะระนะคะกำลังขึ้นนะคะ อยู่แถวๆนั่นแหละนะคะ ในดง ในดงฟักทองนะคะ เห็นไหมยอดงามๆ ส่วนพวกที่มีผลแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะมี ผลฟักทอง อันนี้เป็นฟักทองไทย อันนี้นะคะ ฟักทองสเปน ลูกนะคะ เยอะมาก ดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ฝุ่นเด้นะเห็นบ่นะคะ มันอยู่ด้านนอก เห็นบ่เนี่ยนะคะ ของไทย ดู นี่หน่วยมันสวดออกมาด้านนอก นี่นะคะ ฟักทองสเปน ส่วนทางด้านนี้ก็นะคะก็จะเป็น butternut นะคะ ยอดมันกินแซ่บๆค่ะนะคะ มันกับตระกูลเดียวกันกับฟักทองละค่ะพี่น้อง หน่วยซุกนะคะ มีปักลายค่ะนะคะ ต้องแหวกหาดู นะคะ เห็นไหมเหลืองๆนี่นะคะ อันนี้แหละนะคะ กินแทนฟักทองไทยได้นะคะ มันแข็ง มันแข็งดีนะคะ เห็ดของหวานได้ เบิ่งเลยนะคะหน่วยเต็มนี่ละนะคะ นี่ อันนี้ก็กินเป็นนะคะคะน้านะคะคะน้ายักษ์ แซ่บด้วยนี่นะคะ หวาน ใบ ส่วนตรงนี้นะคะซุ้มบักพริกยังอยู่คือเก่านะคะ อันวิทาให้ หมูมาหานะคะให้หมูมาเก็บ มันก็เริ่มออกแดงบักลายอยู่ค่ะ นี่ ภูมิใจนำเสนอแน่นะคะ นี่คือพริกบ้านเรา กำลังออกหน่วยนะคะ ดู อันนี้อันนี้กรอบหวานนะคะอันนี้ไม่เผ็ดนะคะโซนด้านนี้ มีเยอะแยะเลยนะคะมีหน่วยบักเต็มพี่น้อง นี่นะคะ พริกเราไม่ได้ปลูกพร้อมกันหมดนะคะปลูกพร้อมกันกินประทันนะเนาะ <laughs> นะคะผักชีไทยก็อันมี เอฟ ซี จ้องไว้อยู่นะคะสองกิโลแต่ว่า อันนี้ปุ้ยปลูกไว้กินเองค่ะ อันนี้นะคะคะน้านะคะเราเพาะไว้แยกนะคะรอ รอแยกเพาะหลายที่นะคะ อืมเบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้ก็กวางตุ้ง กวางตุ้งนี่ก็คือกัน อัน เดี๋ยวเราออกก็นะคะเดี๋ยวก็สิวานใหม่ เห็นไหม เราทำรวงไว้นะคะ จะปลูกแถวยาวๆไปนะคะ นี่นะคะสุ่มขนาดนากินใบ <laughs> เก็บ เก็บให้ญาติ ให้ฝรั่งนั่นแหละ นี่นะคะโหระพา คือโหระพาเราเอาไว้อัน เมล็ดค่ะพี่น้อง มันก็อยู่ตามดงแถวนี้แหละนะคะ มะเขือเทศเชอรี่นะคะดงผักเสี้ยนนะคะกับแรดิชนะคะ ก็เมล็ดพันธุ์นะคะอยู่ตามยานั่นแหละค่ะนะคะ <laughs> ฝนมันตกก็เลยยังไม่ทันได้เก็บเมล็ดพันธุ์แรดิชเลยนะคะดู มันขึ้นเอง แต่ปุ๋ยหวานผักเสี้ยนนะคะเพราะว่าผักเสี้ยนจะเกิดสวยช่วงนี้ นี่นะคะ ต้นหอมต้นหอมนะคะหอมแดง มีเยอะแยะ แถวนี้นะคะอัน ดงผักชีทั้งนั้นค่ะนะคะ ดงผักชีดงผักคะน้านะคะ วินันวันทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละ <laughs> นี่ก็พวกตะไคร้นะคะพริกนี่กำลังสุกค่ะนะคะ เผ็ดดีค่ะขนาด เบิ้งเอาเบิ้งเอานะคะบะเขือทงบะเขือเทศก็อยู่เนี่ยแหละในปลาพริก บีสองยาดิเซมัดเบเซตเอ นะคะผักกาดขาวเหลืออยู่ เดียวอันเดียวเนี่ยแหละนะคะ อื่นๆนี่นะคะ เอ่อไว้ให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์ นี่ พวกกระลงกระหล่ำ บล็อกเคอรี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชมกระหล่ำ แถวนี้มันเป็นแบบบล็อกเคอรี่แล้วก็ กระหล่ำรูปหัวใจ เก็บกินเรื่อยค่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ใหญ่นั่นนี่ นะคะ เห็นบ่ บล็อกโคลีกำลังออก กระหล่ำ ต้นกระเจี๊ยบนะคะปลูกนะคะได้หนึ่งต้นมีหน่วยหนึ่งหน่วย สุดยอด <laughs> ฟักน้ำเต้าฟักน้ำเต้านะคะดกมากนะคะ ดู พูนพี่น้องเลย มันสวดอยู่ด้านนอกเองนะคะนะ กำลังไง แม่ไม่เห็นเนี่ยนะ นะคะอยู่ด้านนอกบักหลายหน่วย ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะจะเก็บยอด ฟักน้ำเต้านะคะ กับ ฟักทองไปกินค่ะพี่น้อง เห็นบอลเนี่ยยอดมันเนี่ยค่ะนะคะเห็นไหมยอด ลูกก็อยู่เต็มนี่แหละนะคะดกมาก อืมนะคะยอดฟักทอง บายบาย